พี่ท็อปเราอยู่ที่ไหนคะวันนี้
วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลเก้าห้อง เดี๋ยวแคทแคท
เหนื่อย
เอามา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 
พักก่อนพักก่อน
เมื่อวันไหนวะ
วันจันทร์
วันจันทร์ฮะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราเดินทางไปยังอำเภอเดิมบางนางบวชร่วมกับรัฐบาลเยอรมันในการที่จะใช้เทคโนโลยีการทำนาข้าวเปียกสลับแห้งใช้เทคโนโลยี Laser Land Leveling ทำให้พื้นนานั้นมีความเรียบการทำการเกษตรทำนาแบบเปียกสลับแห้งนั้นจะประหยัดต้นทุนเรื่องการใช้น้ำและเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นเป็นการลดต้นทุนทางการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้แล้ววันนี้เรามากันที่ตำบลเก้าห้องอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของ Varawut เองวันนี้เรามาดูกันที่วิสาหกิจชุมชนเป็นวิสาหกิจชุมชนต้นแบบในจังหวัดสุพรรณบุรีที่รวบรวมเอาขยะมาจากหลายๆที่แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการนอกจากจะกำจัดขยะแล้วยังเป็นการช่วยสถานการณ์ climate change ทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สถานะ carbon neutrality net zero จี เอช จี emission ได้ภารกิจที่เรามาดูในวันนี้ครอบคลุมแทบจะทุกมิติของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้เรารู้สึกภูมิใจที่มีชุมชนในประเทศไทยที่ไม่ได้เอาแต่ ศึกษาศึกษาแล้วก็ศึกษาแต่ว่าเอามาทำกันจริงให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาช่วยกัน กำจัดขยะการเอาขยะที่เหลือใช้ไม่ใช้แล้วกลับมา convert เอาเข้าสู่กระบวนการ pyrolysis แปลงสภาพขยะพลาสติกที่เป็นขยะเนี่ยกลับมาให้มาเป็นน้ำมันแบ่งเป็นได้ทั้งน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันดีเซลนอกจากที่จะสามารถประหยัดงบประมาณในการที่พี่น้องเกษตรกรนั้นจะต้องไปซื้อน้ำมันท่ามกลางสถานการณ์ที่วันนี้ดีเซลเนี่ยลิตรละทะลุสี่สิบบาทไปแล้วน้ำมันที่เราได้จากการแยกขยะที่นี่นั้นเนี่ยเหลือต้นทุนลิตรละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง เงินประหยัดไปได้เกือบครึ่งที่สำคัญการที่จะมาซื้อน้ำมันที่นี่ได้ สมาชิกจะต้องเอาขยะมาแลกน้ำมันนะครับจะเป็นการที่ลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นแล้วก็รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนั้นคัดแยกขยะเอาขยะพลาสติกมาแลกเป็นน้ำมันเอาไปใช้ในการเกษตรได้
เดี๋ยวนะหมายหมายความว่าคนทั่วไปอ่ะอยากมาซื้อน้ำมันถูกๆที่เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ครับจะต้องมาเป็นสมาชิกและการที่จะมาเป็นสมาชิกที่นี่ต้องเอาขยะมาแลกเท่านั้น
อ๋อ อ๋อถึงจะได้โควต้าในการซื้อ
นะครับ ถึงจะได้โควต้าในการซื้อน้ำมันไปการทำที่เก้าห้องแห่งนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างครอบคลุมอีกแปดตำบลใกล้เคียงเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าในจังหวัดสุพรรณบุรีนั้น อำเภอบางปลาม้าเราจะพยายามทำให้ครอบคลุมทั้งอำเภอถัดไปก็จะเป็นอำเภอเมืองอำเภอสองพี่น้องอำเภออู่ทองและขยายผลไปยังทั่วทั้งทุกจังหวัดในสุพรรณเรามีสิบอำเภอเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีเครื่อง pyrolysis ในทุกๆอำเภอในการที่จะลดปริมาณขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นแบ่งเบาภาระเรื่องน้ำมันการทำการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆคนทั่วประเทศไทยผมเชื่อว่าในวันที่เราเดินทางไปที่ขอบยี่สิบเจ็ดที่ประเทศอียิปต์เราจะสามารถเอาตัวอย่างที่นี่ไปให้เขาดูได้ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังดูกันอยู่ทั้งหมดนี้คือจะทำอย่างไร ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนั้น หันมาส่งเสริมแล้วก็สร้างจุดแข็งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพาสิ่งที่เราจะต้องไปเอามาจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย และทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศนั้น สามารถมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น มีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้คือการทำตามนโยบายของพรรคชาติไทยพัฒนาที่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกร และเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้น มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนจากความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การใช้เศรษฐกิจสีเขียวทำให้ทุกองคาพยพของประเทศไทยนั้นรวมเข้าด้วยกัน และทำให้ประเทศไทยของเราเดินหน้าฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ในที่สุดครับ Mission Accomplished ปิ้ง จบ
แน่ กลับบ้านได้
โอ้ยังเหลืออีกบูธหนึ่ง
เดินเหนื่อยเลย